ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ สี่สิบสาม นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาค่ะ สัปดาห์สัปดาห์นี้ที่นัดลูกค้าไว้นะคะ ซึ่งลูกค้าก็ขอเลื่อนนะคะนิติพลคลินิกนะคะ ลูกค้าเข้าโรงพยาบาลไม่สบายนะคะ ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ แล้วก็ของ Fragrance Property นะคะที่ที่นัดไว้ก็พอดีว่าจะมีผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลเขาจะเข้ามานะคะ ก็เลยขอเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าแทนนะคะ แล้วก็ week นี้หนิงทำงาน สาม วันนะคะ แล้วก็อีก สอง วันคือลาไปงานศพคุณยายนะคะ ก็ก็เลยต้องขอโทษด้วยค่ะที่เวลาทำงานน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีลูกค้าด้วยนะคะในส่วนของงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีชี้แจงตามงานเรื่อง เอส เอ็ม เอส Auto นะคะ ซึ่งทำการ test หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ ก็ล่าสุดก็ทางชีตแจ้งมานะคะ ว่ามีข้อผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลนะคะ ก็เลยขอระงับไปก่อนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ present หนิงก็แจ้ง present ให้ลูกค้าทราบทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะ ซึ่งก็ส่งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบเบื้องต้นด้วยนะคะสำหรับยอดขายนะคะ ในส่วนของเดือนตุลาคมนี้ที่ Circulation กลับมาแล้วก็คือ สามหมื่นห้าพัน นะคะแล้วก็จะมี เอ พี ที่กำลังจะสายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ตอนนี้รอสรุปว่าทางเราจะแถมอีเมลให้ไหมนะคะ ซึ่งหนิงมองว่าจะแถมให้เขานะคะ เนื่องจากว่าน่าจะไม่กระทบกับ คิว ดี เอ็ม นะคะ น่าจะไม่ได้เป็นการแย่งลูกค้าอะไร เพราะว่าเป็นแค่อีเมลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นฝ่ายเป็น digital marketing ด้วยนะคะ ซึ่งก็การตลาดก็คงจะแยกกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ถ้าเราแถมให้เนี่ยเขาจะซื้อ สาม เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าไม่แถมก็คงต้องซื้อแค่เดือนเดียวนะคะหนิงก็เลยมองว่าแถมไปให้ลูกค้าซึ่งซึ่งมันไม่ไม่ไม่เยอะมากนะคะ ก็จะแถมให้เราก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าจะแถมให้นะคะ ตอนนี้กำลังเช็คจำนวนให้อยู่ว่ามีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะเซ็นให้ week นี้นะคะ แล้วก็ forecast ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยลูกค้าจะเซ็นเดือนนี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าต้องรอนายเซ็นด้วยนะคะ ก็จะมี House สามสิบห้า นะคะ ก็ทำ collection ไปแล้ว สาม โค้ด เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ Imagine เป็นคลินิกนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นลูกค้าเก่าที่เคยเข้าไปขายนะคะลูกค้าจะ test ที่ หนึ่ง เดือนก่อน สามหมื่นห้าพัน นะคะ ตอนนี้ก็คือรอสรุปเรื่องโปรโมชั่นนะคะสำหรับนิสสันก็จะซื้อที่ หก โค้ดที่แสนสองนะคะ น่าจะไม่มีผิดพลาดอะไร ลูกค้าจะวางโค้ดเดือนพฤศจิกายนเนื่องว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ เว็บที่ปรับปรุงใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ เว็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะซื้อ Q-Cellular วาง quote เลยเนื่องจากว่ามี หลาย ๆ รุ่นด้วยกันในส่วนนี้แสนเขาจะแยก section ลูกค้าให้ชัดเจน นะคะ จะได้ทำการตลาดได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็ในส่วนของนิติพลคลินิกนะคะ ตอนนี้ก็คือรอทางทางคุณกีตาร์ลูกค้านะคะ หายป่วยแล้วก็ เอาเอกสารให้คุณหมอเซ็นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าของนิติพลเขาโอเคอยู่แล้ว ตั้งแต่รอบที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส Auto นะคะ เพียงแต่ว่าเราตัด เอส เอ็ม เอส Auto ออกนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเดือนตุลาคม คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ในส่วนของยอดขายค่ะ แล้วก็ของเดือนพฤศจิกาก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ทั้งหมดที่ forecast ไว้นะคะ เพราะว่าลูกค้า ที่คุยมาเนี่ยคือตอบรับกันหมดแล้วนะคะ รอแค่ ทางผู้บริหาร อนุมัติแค่นั้นเองนะคะ ตารางนัดลูกค้าล่วงหน้านะคะ ก็จะมีชาญอิสระนะคะ เนื่องจากว่าหนิงทำโปรโมชั่น สำหรับไตรมาสที่สี่ให้กับลูกค้าไปนะคะ ซึ่งก็ ก็เลยจะต้องเข้าไปพบอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งหนิงเคยเข้าไปพบ เมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะคะ ซึ่ง ลูกค้าแจ้งมาว่าจะทำการตลาดในปีหน้า แต่พอส่งโปรโมชั่นเข้าไป ลูกค้าก็นัดเข้าไปพบอีกทีหนึ่งนะคะ พร้อมกับทีมงาน นะคะ ก็จะเข้าไปสรุปกันค่ะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ของ Fragrance Property นะคะ ที่แจ้งก็คือจะรอผู้จัดการเข้ามาก่อนนะคะ ก็จะได้ present ทีเดียวนะคะ ก็ week หน้าก็จะมีสองที่ค่ะที่ confirm แล้วค่ะ ค่ะสำหรับ week นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ